ยังค่ะยังไม่ได้ทานข้าวค่ะ ขอบคุณครับ
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
ใช่ครับนามสกุลนึ่งมัจฉา
ร้อนรับด้วยความขาดแคลน จะท้อ
ขอบคุณครับที่ดูแล้วมีความสุขครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาน้องอาร์ตโอลุงอาร์ตโอนาอาร์ตกับลุงวิทย์
นี่ไงครับมาแล้วคนหนึ่งไม่แฝดแล้วแยกแล้ว
พาพี่พลอยไป เวลาเขาถามหาเขาจะถามหาเพชรอยู่ไหนเขาไม่ได้เรียกพลอยนะเขาเรียกเพชร น้องเพชรเนี่ย
ตามธรรมดาครับที่ไหนมันก็มีนางเอกนางร้ายทั้งนั้นแหละครับ
ได้ไงกำลังมากำลังมาลูกกำลังมา
อย่าไปคิดอะไรมาก
กำลังมา
อุ้มหนูมดอุ้มหน่อย้
โอ ยลุงมดอุ้มหน่อยไปอะไรกับลุงมดโน่นลุง
นี่ไงครับน้องเพชรมาแล้วครับ
มดทำงานอยู่อ่ะลุงมดล้าง
ตื่นแล้ว
จัดรถลุงมดกวาดรถอยู่ลูก
เห็นยังครับ
มันมาจากมนุษย์ดัง
ไอทิ ศเพชร
มันนมมดกัดมดแดง
<laughs> ตัวเป็นๆ
ลุงมดกัดมดแดง
ลุงมดกัดมดแดงอ่ะลุงมด
<laughs> ลุงมดกัดมดแดง
เนี่ยน้องเพชร
เนี่ยน้องเพชรทำอะไรอ่ะลูก
น้องเพชรทำนมแม่
กระงอนเขางามงามพี่น้องงามมัดขึ้นดูสิ คุณ
มันเปิดนม
บ่เบิ่งเปียงพี่น้องเอาเบิ่งกระงอนเขาตามาดูกระงอนเร็วๆตาเคยเห็นกระงอนไหมตา
มันเป็นยังไงกระมอนเอาเทนมเนี่ย
เนี่ย เฮ้ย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 อย่าเทนม เนี่ย โอ้เลอะหมดเลย นี่กระงอน
ไม่เอาข้าวดำไหม
เนี่ย ผมเขาอ่ะเออนี่แหละกระงอน
ท้ายทอย ก้างอน
นี่
ภาษาไทยภาษาอีสานวรรณกรรม
อันนี้คือ
เอาผ้าดำนะ
ท้ายทอยก็คือกะงอน
ไม่เอาผ้าดำนะ
ไม่เอาฉลามล่ะลูก
ไม่เอาไม่เอาผ้าดำไปนมนะ
ไม่เอา เนี่ยเห็นไหมสวยไหม
ไม่
สวย
เอาขนมไปนะ
เออไม่เอาขนมหรอกลูกเขาจะวางไว้ตรงเนี้ย วางไว้ตรงเนี้ย
น้องไปดู
น้องเพชรวางตรงนี้เหรอน้องเพชรไปเอารองเท้าโอ๊ยรองเท้าเดี๋ยว ยายตัดเล็บได้ข้างเดียวเองพ่อมาก่อนไหนข้างไหน วาย ไม่ได้สักข้างเลยมัดยายตัดเล็บให้ก่อน
ถ่ายแว่น
ยายไม่ใส่ไม่ได้เหรอยายตัดเล็บหนู
มันจะเป็นเลย
มายายตัดก่อนเดี๋ยวลุงวิทย์จะมาลุงวิทย์พอลุงวิทย์กลับมาแล้วลุงวิทย์ซื้ออะไรมาให้หนูนะไปซื้อไอศครีมลุงวิทย์บอกกับนาอาร์ตซื้อมาให้หนูเยอะๆนะเดี๋ยวยายโทรหานะ ลุงวิทย์จ๋าซื้อไอศครีมมาให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวหนูจะกินไอศครีมกับยายแตน กับตาเล่ กับใครอีกลูกแม่แอนกับใครอีกลูก กับใครอีก
กับพี่ยิน
พ่อ
กับพี่นิลินแล้วกับใครอีกลูก พี่ดิลินแล้วใครอีกนะ พี่ดิลิน พี่ดิลินแล้วใครอีกคะว้ายอย่าไปกัดนะอย่าไปกินเล็บเอาออกมา เอาออกมานะคะ
ที่ของน้องเพชร
ซื้อไดโนเสาร์มาให้น้องเพชรด้วยนะลุงวิทย์
เจ็บ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อยู่ดีๆค่ะอยู่ดีๆก่อน
ใจอุ้ม
แต่เล่เดี๋ยวให้อุ้มอยู่ตอนนี้หนูต้องตัดเล็บก่อน
อุ้มจนปวดเอวแล้ว
ไม่
สงสัยตาต้องไปหาหมออีกแล้ว
อ๋อ ตาเล่อุ้มหน่อยตาเล่จะอุ้มอยู่ ตาเล่อุ้มก่อนคือจะคำพูดอีกอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ ตาเล่ต้องบอกว่าตาเล่จะอุ้มอยู่
ตัด
นี่น้องเพชร
โอเคไหม
เล็บเสร็จ
ทำน้องเพชรเนี่ย
เดี๋ยวตะไบหะก่อน
ตัดเล็บเสร็จแล้วตาอุ้มตัดเล็บเสร็จแล้วตาอุ้มนะลูกนะ
ตะไบหะเล็บก่อน เล็บนี่นะ
ตัดเล็บเสร็จก่อนค่ะมันยาว
นี่เล็บตรงนี้
นี่
เอ๊ะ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 มือใครหนอ
ว้าว
หัวกัน
ไหนปากหมูทำให้ตาดูก่อน เอาบานๆเลยนะ เอาหมูตัวใหญ่ๆเลยนะ
อย่ากัดยาย จิ้มเลย
ไหนปากหมูทำให้ตาดูก่อน
มือเอ้ยอย่านะ มือไกวเพลง
เอ๊ะ
แม่นี่จี
โอ้
เพลงกลอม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 
น้ำ
ลอมข้างนี้ <laughs> ว้ายว้ายข้างนี้ยาวมากเลย ข้างนี้ เก่งมากเลยเอาข้างเดียวพออีกข้างเดียวนะ อ่ะเอาน้องเพชรร้องเพลงกับยายไปก่อนโรงเรียนของเรานะ โรงเรียนละของเรานะ เอา โรงเรียนละของเรา
ทำเลย
เฮ้ย ระวังก่อน โรงเรียนละของเรานะ อยู่
เจ็บ
คุณครูใจดีทุก
แต่มา
พี่พลอยลองเพชรแป๊บหนึ่ง ตัดเล็บก่อนแป๊บหนึ่งถ้าอยู่เฉยๆมันเสร็จแล้วตอนนี้ ดิ้นทำไมอ่ะ เนี่ย ยายอุตส่าห์มาตัดข้างนอกให้แล้วเนี่ย พอดีจะตัดกำลัง ได้แต่ขาพ่อมาก่อน
มันเจ็บ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่เจ็บหรอกยายทำแล้ว
ว้าวของ
ลุงบ้าวของอะไรอะลูก
เจ็บ
ลุงวิทย์ลุงตุ๊กตาน้องเพชรเหรอ ตุ๊กตาให้น้องพลอยด้วยนะเอาน้องเพชรด้วยนะคะ ลุงมด
เอามา ดาดี้เอามาทุกเลย
อ๋อตุ๊กตากี่ตัวลูกมีกี่ตัวดูสินับดูสิมีกี่ตัวลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
จบน้ำแล้ว
11 จบเอ็ดแล้วอ่ะไปเอารองเท้าอย่างนี้มารองเท้าตรงนี้มาให้ยายใส่ให้ตรงเนี้ยไปครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุก พูดก่อน เราทุกคนชอบไปโรง ชอบไปโรงเรียน
ไป
ร้องเพลงชาติเป็นไหม ประเทศอะไร
ต่างเพชรท่ารวม
<laughs> รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อ
ไทย
เป็นประชา รัฐ พระไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล เอาร้องก่อนด้วยไทยล้วน ไม้ รักสมัคร
กี่
ไทยนี่รักษา แต่ถึงรบไม่ เอกราชจะไม่ให้ใครคม ร้องให้จบก่อนเข้าใจให้ไป ไทยคม สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ พลี พลังประเทศจะไทย
อย่าจับมือ
วีวีใช่
อย่าจับมืออย่าจับมือ
ใช่ใช่ใช่
อย่าจับมือ
เอาจับทำไม จับแล้วมันเป็นไร
อย่าจั
จับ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 
บ อย่าจับ
อ้าว
ไม
ต้องแบ่บนี้ก่อน
จะจั
หาอะไร
บ
ตีข้างก่อนตีข้างก่อน อันหนึ่งสอง